ย้อนไปก่อนหน้านี้ประมาณ1 ชั่วโมง เด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งเดินไปเข้าห้องน้ำระหว่างทางเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องเก็บของประตูเปิดค้างไว้อยู่เธอสงสัยเป็นอย่างมากจึงเดินเข้าไปดูเธอพบว่าเสียงมันดังมาจากกล่องกล่องหนึ่งเด็กผู้หญิงก็เดินเข้าไปหาเปิดกล่องนั้นออกปรากฏว่าเจอหนูตัวหนึ่งอยู่ในกล่องใส และด้วยความที่เป็นคนรักสัตว์และที่บ้านเลี้ยงหนูอยู่แล้วเด็กหญิงจึงยื่นมือเข้าไปลูบหัวเล่นกับมันเพราะคิดว่ามันน่าจะเหงาแต่จู่ๆมันก็กัดนิ้วของเด็กหญิงคนนั้นเลือดออกเด็กหญิงตกใจมากจนเผลอทำกล่องนั้นร่วงแตกแล้วหนูตัวนั้นก็วิ่งหายไปเธอกดที่แผลไว้สักพักแต่เลือดก็ไม่หยุดไหลจนมือของเธอเริ่มเปลี่ยนสีเธอจึงรีบไปห้องพยาบาลเพื่อรักษาแผล ตัดภาพมาปัจจุบันณห้องห้องหนึ่ง ซันนี่ที่ได้สารภาพรักกับอ๋องกำลังเริ่มกลายร่างเป็นซอมบี้เนื่องจากเธอรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่อ๋องปฏิเสธความรักของเธอเธอได้ใช้ภาชนะเปื้อนเลือดซอมบี้ที่แอบเก็บไว้เช็ดที่แผลของเธอจนสติของเธอเลือนลางเธอกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าซอมบี้ ร่างที่ไร้สติของเธอก็เข้าจู่โจมชายที่เธอรักโดยสัญชาตญาณอ๋องรีบคว้าโคมไฟที่อยู่บนโต๊ะมาขวางปากเธอไว้แล้วรีบเอาสายไฟมารัดคอเธอและดึงมันให้แน่นเขาใช้พละกำลังที่มีทั้งหมดสุดแรงเกิดเพราะเขารู้ว่าถ้าร่างซอมบี้ของเธอหลุดจากสายไฟไปได้เขาคงไม่รอดแน่ๆสุดท้ายเขาก็ต้องกลายเป็นซอมบี้เหมือนกับเธอเขาไม่อยากทำอย่างนี้แต่ก็จำเป็นที่จะต้องทำเพราะเขายังอยากมีชีวิตอยู่เขารัดอยู่นานจนเขาเกือบจะหมดแรง สักพักซอมบี้ซันนี่ก็ไม่ขยับเขยื้อนเขาชะเง้อสังเกตจนแน่ใจแล้วเขาก็ปล่อยมือ เขาพักหายใจอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงเดินไปหยิบกรรไกรแล้วเดินกลับมาทำท่าเตรียมแทงที่หัวซอมบี้ซันนี่เขาง้างมือที่ถือกรรไกรอยู่สักพักแต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ลงเขาจึงเปลี่ยนใจลากซอมบี้ซันนี่ไปใส่ไว้ในตู้เก็บเอกสาร ในอีกมุมหนึ่ง หลังจากที่แดนผลักอัลเทอร์ให้เป็นเหยื่อล่อซอมบี้แล้วเอาตัวรอดมาพร้อมกับบีนั้นก็วิ่งลงมาถึงชั้นหนึ่งแต่ปรากฏว่าเจอซอมบี้เต็มไปหมดดูท่านักเรียนโรงเรียนนี้จะกลายเป็นซอมบี้เกือบจะหมดแล้วอาจจะเหลือเพียงแค่กลุ่มของพวกเขาทั้งสองจึงแอบอยู่ข้างกำแพงเพื่อความปลอดภัยแดนเด็กหนุ่มไฟแรงชอบมีเรื่องทะเลาะวิวาทเขาก็ยังคงยึดมั่นความคิดที่ว่าไม่มีใครมาช่วยหรอกอยู่รอให้คนมาช่วยก็เท่านั้นเพราะในเวลาแบบนี้ทุกคนต่างก็ต้องเอาตัวรอดขณะที่เขากำลังคิดหาหนทางอยู่นั้นบีนักเรียนหญิงที่มาด้วยก็พึมพำออกมาว่าฆาตกร แดนได้ยินไม่ชัดจึงหันกลับไปมองบีเพื่อรอฟังอีกรอบ นายมันฆาตกร บีตะโกนออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือปนไปด้วยความกลัวและความรู้สึกผิดแต่แล้วสิ่งที่ทั้งสองไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นเหล่าฝูงซอมบี้ได้ยินเสียงตะโกนของบีจึงแห่กันเข้ามาที่ต้นเสียงด้วยจำนวนมหาศาลขนาดนี้แดนและบีไม่มีทางสู้ได้เลยแม้แต่น้อยเขาทั้งสองต้องกลายเป็นอาหารของเหล่าฝูงซอมบี้ที่หิวโหยพวกมันมาถึงจุดที่แดนและบีอยู่แต่ปรากฏว่าทั้งสองหนีไปได้อย่างหวุดหวิด ที่ใต้บันไดมีซอกอยู่ซอกหนึ่งทั้งสองมาหลบอยู่ที่ซอกนี้นี่เองรอดไปนะแดนและบี พอแดนตั้งสติได้ก็ปล่อยมือที่ปิดปากบีไว้และพูดกับบีว่าเธอบ้าไปแล้วหรือไงเธอตะโกนออกไปอย่างนั้นได้ยังไงไม่รู้หรอว่าซอมบี้มันจะมาและที่เธอบอกว่าฉันเป็นฆาตกรเธอก็รอดมาได้เพราะฉันไม่ใช่เหรอเธอก็เห็นนี่นะว่าตรงนั้นน่ะมันมีซอมบี้เยอะขนาดไหนถ้าฉันไม่ทำอย่างนั้นเราทั้งคู่ก็คงไม่รอดหรอก
แต่นายก็ไม่ควรทำไม่ใช่เหรอ แบบนั้นน่ะ นั่นมันเพื่อนทั้งคนเลยนะ
ฉันทำสิ่งที่ต้องทำและเธอล่ะทำอะไรอยู่แทนที่เธอจะขอบคุณฉันแต่กลับมาว่าฉันเป็นฆาตกรเนี่ยนะ
ขอบคุณเหรอ สิ่งที่นายทำอ่ะ มันไม่ได้แตกต่างไปจากซอมบี้พวกนั้นเลยนะ มันคือการพรากชีวิตบริสุทธิ์ของคนคนหนึ่งไป
เธอมันไม่เข้าใจอะไรเลยนี่เราไม่ได้อยู่ในโลกปกติแล้วนี่มันโลกที่มันมีซอมบี้ทุกคนก็ต้องต่างเอาตัวเองรอดไว้ก่อนนั่นแหละ
แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ
เถียงกับเธอไปเธอก็ไม่เข้าใจหรอกอย่าคุณหนูอยากได้อะไรก็ได้ไม่เคยต้องขวนขวายอะไรด้วยตัวเองจำไว้ซะที่เธอมีชีวิตอยู่รอดอยู่ตอนเนี้ยก็เพราะว่าฉันเธอติดหนี้บุญคุณฉันอยู่
นี่พวกเธอจะเลิกเถียงได้หรือยังเนี่ยเดี๋ยวมันก็มาอีกหรอก
ฮะนั่นใครน่ะ แดนและบีหันตามเสียงไปดูเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ซอกใต้บันไดที่พวกเขาแอบซ่อนอยู่ อ๋อเด็กผู้หญิงที่ถูกหนูกัดนิ้วนี่นา อ้าวแล้วทำไมเธอถึงไม่เป็นซอมบี้ล่ะ
แล้วทำไมฉันจะต้องเป็นซอมบี้ด้วยล่ะ ก็แค่ถูกหนูตัวหนึ่งกัดเอง
โอ้ นั่นสินะอ้าวแล้วอย่างนี้เชื้อซอมบี้มันแพร่กระจายในโรงเรียนได้ยังไง เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนละกัน กลับมาที่แดนและบีบีเถียงอะไรแดนไม่ออกเพราะว่าส่วนหนึ่งในใจของเธอก็รู้ดีว่าสิ่งที่แดนพูดนั้นเป็นเรื่องจริงเธอคงไม่มีชีวิตรอดอยู่ณตอนนี้ได้ถ้าหากแดนไม่ผลักอัลเทอร์ให้เป็นเหยื่อล่อในตอนนั้น และนี่คือภาพเหตุการณ์ในอดีตจังหวะที่ทั้งสามคนกำลังเดินไปทางบันไดเพื่อลงมาชั้นล่างทั้งสามเจอกับฝูงซอมบี้โดยบังเอิญจากนั้นฝูงซอมบี้ก็วิ่งเข้ามาหาทั้งสามอย่างรวดเร็วในจังหวะวินาทีเป็นตายนั้นแดนตัดสินใจผลักอัลเทอร์ให้เป็นเหยื่อล่อแล้วรีบหลบตัวออกมาจากฝูงซอมบี้เหล่านั้น แต่ขณะที่ทั้งสามกำลังทะเลาะกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งตรงดิ่งเข้ามาหาพวกเขาแบบไม่ทันตั้งตัวทำให้ทั้งสามแตกกระเจิงแล้ววิ่งหนีไปคนละทิศละทาง อ๋องที่อยู่ในห้องรอให้คนมาช่วยนั้นก็ไม่มีอะไรทำเขาจึงสำรวจรอบห้องแล้วบังเอิญไปพบกลไกทางลับเข้าเขาตัดสินใจอยู่สักพักว่าจะลงไปดีไหมแล้วเขาก็ลงไป กลับมาทางด้านของแดนหลังจากวงแตกกระเจิงเขาวิ่งเข้ามาในห้องห้องหนึ่งมันเป็นห้องที่เย็นมากเย็นเหมือนช่องฟรีซมีไฟสลัวๆในบางจุดเขาเดินไปตามทางในห้องพอผ่านไปได้สักพักตาเริ่มชินกับความมืดเขาจึงเริ่มเห็นสิ่งที่อยู่ด้านข้างทางเดินมันดูเป็นก้อนๆไม่รู้ว่ามันคืออะไรห้อยอยู่เต็มไปหมดเขาเริ่มได้กลิ่นเน่าๆนิดหน่อยขณะที่ยังคงเดินไปตามทางจนตาของเขาเริ่มมองเห็นในที่มืดด้วยความสงสัยแดนเพ่งมองไปยังสิ่งที่ห้อยอยู่เขาแทบอ้วกทันทีเพราะสิ่งที่เห็นนั่นมันก็คือ อวัยวะมนุษย์มีทั้งแขนทั้งขาห้อยระโยงระยางเรียงรายตามทางเดินยาวเข้าไปในความมืดมิดแดนล้มลงแทบจะทันทีที่ได้เห็นเขาพยายามตั้งสติสมองของเขายังไม่เชื่อว่านี่เป็นเรื่องจริง มันจะมีเนื้อมนุษย์มาแขวนอยู่ในโรงเรียนได้ยังไงเขาพยายามใช้เหตุผลเอ๊ะหรือนี่เป็นความฝันแดนจึงลองตีแขนตัวเองสุดแรงเกิดเพี้ย เจ็บนี่หว่าเขารู้สึกได้ถึงเส้นประสาทที่แขนส่งผ่านมาสมองงั้นนี่ก็ไม่ใช่ความฝัน Oh no แต่ขณะที่เขากำลังพยายามหาคำตอบจากสิ่งที่เห็นอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงเปิดประตู จากทางที่เขากำลังเดินไป ด้วยสัญชาตญาณเอาตัวรอดแดนจึงไปซ่อนใต้โต๊ะในทันทีปิดปากเงียบและเงี่ยหูฟังจากนั้นเขาจึงค่อยๆได้ยินเสียง ตุบ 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 เสียงฝีเท้าอันหนักหน่วงค่อยๆเข้ามาใกล้ฟังดูแล้วเป็นเหมือนคนที่อ้วนมากใจหนึ่งก็บอกให้แดนมุดออกมาจากใต้โต๊ะเพื่อขอความช่วยเหลือแต่อีกใจหนึ่งก็ห้ามเอาไว้แดนจึงตัดสินใจอยู่ใต้โต๊ะพร้อมกันกับที่เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงที่เขาอยู่ ตุบ เสียงก้อนเนื้อชิ้นใหญ่กระแทกใส่โต๊ะอย่างแรงแดนแทบกลั้นเสียงร้องไว้ไม่อยู่เพราะความตกใจพยายามสงบสติอารมณ์มันไม่เห็นเราใช่ไหมมันไม่เห็นเราใช่ไหมเขากรีดร้องอยู่ในใจน้ำตาเล็ดออกมาโดยไม่รู้ตัวแทบอยู่นิ่งไม่ได้เตรียมวิ่งถ้ามีโอกาสแล้วขาอ้วนๆนั้นก็หันเดินกลับทางเก่า ตุบ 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 จนได้ยินเสียงปิดประตู แดนถึงกับเกือบขาดอากาศหายใจตายเพราะเผลอกั้นหายใจโดยไม่รู้ตัวอยู่นานเขาสูดลมหายใจเข้าออกอยู่พักใหญ่จนหัวใจเต้นช้าลงมาปกตินี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยเขาพูดกับตัวเองในใจ ตัดมาที่ห้องน้ำ
ฮะทำไมจู่ๆถึงมีซอมบี้พุ่งเข้ามาแบบนั้นล่ะเนี่ยแล้วมันมาได้ยังไงกันนะ
แต่ระหว่างที่บีกำลังคิดอยู่นั้นก็มีเสียงดังขึ้นแกรก บีสะดุ้งเฮือกทันทีเธอเงียบฟังสักพัก เสียงดังขึ้นมาอีกครั้ง
แกัง
ด้วยความกลัวแต่ก็สงสัยเธอจึงค่อยๆไล่เปิดประตูห้องน้ำทีละบาน
แอดแอดแอด
พอถึงประตูบานสุดท้ายบีรู้สึกแปลกๆจึงก้มดูผ่านช่องข้างล่างประตู ก็ไม่เห็นอะไรเปิดประตู
พาม
ไม่มีอะไร
ฮะนึกว่ามีอะไรซะอีก
แต่แล้วเธอก็เหลือบไปเห็นอะไรดำๆติดอยู่บนฝารองนั่งด้วยความที่เธอเป็นคนรักสะอาดเธอเลยเอาผ้าเช็ดหน้าไปถูมันมีลักษณะเป็นเมือกเหนียวๆแต่เธอก็ถูจนเอี่ยมแล้วเธอก็กดชักโครกแต่แทนที่จะมีน้ำไหลออกมากลับกลายเป็นว่าผนังกลับแยกออกจากกันบีรู้สึกตื่นเต้นและเดินเข้าไปในช่องนั้นอย่างไม่รอช้า ด้านเด็กหญิงผมสีเทาเธอกำลังเดินอยู่ตามทางที่ไหนสักแห่ง ว่าแต่เธอชื่ออะไรอะ
ฉันน่ะเหรอ ฉันชื่อเชอรีน
แล้วเธอกำลังวิ่งไปไหนน่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ระหว่างที่เธอกำลังวิ่งอยู่นั้น
อะ
เธอก็สะดุดอะไรบางอย่างจนล้มเธอหันกลับมาดูปรากฏว่ามันคือโซ่ ว่าแต่มันคือโซ่อะไรกันนะเชอริน
ฉันจะไปรู้เหรอ วันนี้ซวยชะมัดเลย เมื่อเช้าก็โดนหนูกัด จนต้องไปห้องพยาบาล ตอนนี้ยังจะสะดุดล้มเป็นแผลอีก ห่วย
แล้วจู่ๆโซ่ก็ขยับค่อยๆปรากฏปลายเจ้าของโซ่อย่างช้าๆซึ่งนั่นมันก็คือ แมวตัวหนึ่ง
ว้าว น่ารักจังเลย
งับ
ใครมันบ้าเอาแมวมาเลี้ยงไว้ในโรงเรียนฟะ เฮ้ย ปล่อยนะไฟไอ้แมวบ้า ไอ้คนพูดเมื่อกี้ไปไหนละ ช่วยทีซิ
โอเค โอเค แล้วจู่ๆก็มีเนื้อชิ้นหนึ่งร่วงลงมาจากเพดานตุบเสือเอ้ยแมวตัวนั้นจึงปล่อยหัวของเชอรีนแล้วมางับเนื้อชิ้นนั้นแทน
งำงำ
แต่ทันใดนั้นเองก็มีซอมบี้ระดับบอสโผล่มามันเป็นตัวเดียวกันกับในห้องเก็บศพที่แดนเจอเอาละสิแล้วเชอรีนจะทำยังไง
จะทำยังไงได้ล่ะ ก็วิ่งนะสิ
แต่แล้วเชอรีนก็สะดุดล้ม
อะสวยอีกแล้วเหรอเนี่ย สวยทั้งวันเลย
ระหว่างที่เธอกำลังจะลุกขึ้นนั้นก็ปรากฏฝูงซอมบี้โผล่มาจากทางที่เธอกำลังวิ่งไปเธอถูกปิดล้อมไว้ทั้งสองด้านเธอจะทำยังไงดี
นี่คนเล่าอ่ะ ช่วยฉันอีกทีสิ
ไม่ครับผมไม่ช่วยคุณแล้วมันผิดกฎนะ
โอ๊ย ใจดำห่วย
ซอมบี้บอสเร่งฝีเท้าเข้ามาหาเชอรินเช่นเดียวกับซอมบี้จากอีกฝั่งก็พุ่งเข้ามาหาเธอด้วย เชอรีนไม่รู้จะทำยังไง ด้วยความกดดันสุดขีด เธอจึงจับแมวปาใส่บอสซอมบี้ด้วยสัญชาตญาณแมว มันกางเล็บออกทั้งสองมือ จิ้มเข้าไปในเนื้อของบอสซอมบี้แล้วรูดลงมาด้วยแรงโน้มถ่วง จากนั้นแมวก็กระโดดหนี ไม่ทันไรลำไส้เครื่องในจากในร่างของบอสซอมบี้ก็ทะลักออกมาทันทีพรวดเปอะเปื้อนเลอะเทอะเต็มไปหมด เชอรีนฉวยโอกาสนั้นวิ่งหนีไปอีกทาง ปล่อยให้เหล่าฝูงซอมบี้รุมกินร่างของบอสซอมบี้อย่างอร็ดอร่อย งำงำขณะเดียวกันที่ห้องครูใหญ่
ปัดโธ่เว้ยในแกบอกว่า100%ไง ทำไมยังมีพวกหนูสกปรกเหลือรอดอยู่ฮะ
เน่นะเอาชนะไหนๆมันก็เป็นแบบนี้แล้วแค่ส่งซอมบี้ระดับบอสไปสักตัวสองตัวก็สิ้นเรื่อง พวกมันก็แค่เด็กมัธยม